สวัสดีค่ะ มีรถ SUV กว้างขวางนั่งสบายขับดีมากๆ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan x-trail เครื่องยนต์ 2,000 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2013 ค่ะ Minor Change แล้วนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ ไฟหน้าก็ Minor Change แล้วค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีจัดได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ 7,000 กว่าบาทค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อคนเดียวได้แล้วค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ กว้างขวางนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ Nissan x-trail เครื่องยนต์ 2,000 เกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ ไฟหน้า Minor Change แล้วนะคะ สภาพสวยค่ะ กว้างนั่งสบายเลยค่ะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำแนวสปอร์ตนะคะ ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบ central lock ค่ะ กุญแจปิดสตาร์ทนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะคันนี้ สมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากนั่งสบายเลยค่ะมีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ เย็นทั่วถึงนะ กว้างนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ 369,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ส่งเดือนละแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ดูด้านหลังสิคะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะเบาะก็สามารถพับได้ด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขับดีค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็น body สวย minor change แล้วด้วยเบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นคู่หน้าด้วยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้นะคะ มีกุญแจสำรองครบอีกต่างหากค่ะ สภาพดีค่ะคันนี้ หน้าเครื่องค่ะ เครื่องเดิมเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 เบนซินค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 505 0858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ประวัติดีจัดได้เต็มไม่มีประวัติดาว 20,000 บาทขึ้นไป ติดแบ็คลิสต์ดาว 50,000 บาทขึ้นไปนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ